ตอนนี้วงการน้ำท่อมเถื่อนทั้งจังหวัดเลยครับ เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสั่งเปิดยุทธการปราบปรามยาเสพติดทั้งจังหวัดทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลาไล่มาตั้งแต่แบบ basic basic ยาแก้ไอน้ำใบกระท่อมนี่แหละครับ เพราะว่าหลังๆนี่เปิดขายกันยันรุ่ง ยาบ้ายาไอหรือว่ายาไอไรก็แล้วแต่ครับที่เล่นๆกันนี่จับหมด อย่างเช่นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ครับวันก่อนนายเอกยังอภัยนักสงขลา ในอำเภอหาดใหญ่ป้ายแดงแท็กทีมฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่นำกำลังสมาชิกอสร้อยอสหาดใหญ่ที่สี่แตะมือกับตำรวจสภ.หาดใหญ่สาธารณสุขหาดใหญ่วางแผนล่อซื้อร้านค้าที่หยบขายยาแก้ไอน้ำใบกระท่อมในเมืองหาดใหญ่จะขายแบบตั้งโต๊ะตั้งท้ายกระบะสร้างเพิงหมาแงนเพิงหมาหงอนไรนี่จับหมดครับโดนเข้าไปสามร้านแต่ละร้านชื่อผ่านทั้งนั้นเลยครับก็เช่นร้านวัยรุ่นสร้างตัวซอยยี่สิบเจ็ดถนนเพชรเกษมแต่ดูท่าแล้วนี่น่าจะสร้างปัญหามากกว่านะครับร้านยันบางใบแถวราชอุทิศร้านนี้ใบไหนไม่ยันให้ไปยันคนขายร้านน้องไทม์แถวสี่แยกพลวิชัยน้องไทม์คือใครอันนี้ไม่รู้ครับถ้าชื่อเองไม่ผือครับถ้าเอาชื่อลูกมาตั้งนี่แล้วขายน้ำกระท่อมขายยาแก้ไอ เปลี่ยนเถอะครับเห็นดูเด็กได้ของเยอะเลยครับทั้งน้ำใบกระท่อมยาแก้ไอกัญชาก็มีครับมีหลายแบบด้วยทั้งใส่ถ้วยใส่ถุงเหมือนน้ำผึ้งแว่นเลยครับสายเขียวบอกอันนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งแว่นนี่มันกัญชาจาตุคามยันแบบเมตตามหานิยมยันแล้วดีมีสิริมงคลอะไรแบบนี้แหละครับสำหรับร้านขายยาแก้ไอและน้ำท่อมที่ถูกจับทั้งสามร้านนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาผลิตและขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับหลายตังค์เลยครับนายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหาดใหญ่บอกว่าประกาศกันตรงนี้เลยว่าต่อไปนี้เจ้าหน้าที่จะยกระดับเปิดเกมรุกปราบปรามยาเสพติดให้เดือดให้เถื่อนกว่านี้แน่นอนไม่เว้นแม้แต่ยาแก้ไอน้ำใบกระท่อมใครต้มขายหยุดใครค้ายาบ้าหยุดใครค้ายาไอหยุดถ้าไม่ยอมหยุดเองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปหยุดให้ส่วนคนเสพให้เดินออกมาหาเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาเลยถ้าไม่กล้าก็ให้พ่อให้แม่ให้เมียให้พี่ให้น้องให้กำนันให้ผู้ใหญ่บ้านให้อสมให้อบตสทสสสวโตอิหม่ามโตกอเตบโตบีลาหรือว่าเจ้าอาวาสพามาก็ได้เดี๋ยวจะช่วยให้หายให้มีงานทำให้หล่อให้สวยปากแดงเหมือนเดิมจะนั่งปากเขียวเหมือนใบท่อมแบบนี้ไม่ได้แล้วไม่ยอมแล้วหยุดเลิกอย่างเดียวไม่เชื่อจับไปฟังเสียงในอำเภอหาดใหญ่ครับ
เพราะนั้นก็อยากจะกราบเรียน นะพี่น้องประชาชนว่าเรื่องยาเสพติดทำลายชีวิตทำลายชาตินะขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนวันนี้ในส่วนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ ในส่วนที่ค้าอยู่ก็ขอให้ลดละเลิกนะรู้อยู่แล้วว่าอะไรผิดนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ย ในส่วนของการปราบปรามก็จะเพิ่มระดับความเข้มข้นนะครับในการสืบสวนในการจับกุมนะครับส่วนผู้ที่มีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในฐานะผู้ใช้ผู้เสพหรือผู้ติดครับ ขอให้ท่านเดินเข้ามาครับเพราะท่านคือผู้ป่วยนะ เราจะดูแลบำบัดรักษาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่งกลับไปสู่ชุมชนโดยการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายนะครับเดินเข้ามาไม่มีความผิดแล้วก็ไม่มีประวัติเสื่อมเสียเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะก็ขอให้น้องๆหรือเยาวชนก็ตามนะทุกคนเป็นลูกนายอำเภอเป็นลูกผู้ว่านะครับก็จะช่วยกันนำคนดีนำลูกหลานที่รักกลับสู่สังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ